もしもーし。
หยิบไม่ได้สักปืนเลย โอ้ my god ปืนเหี้ยนี่อีกแล้ว
โอ้ body shield please
อยากให้กูเล่นโบมากหรืออย่างไร โอ้
อยากได้ body shield
อีอีซ่า
ว่ามันได้เวลาแล้ว
มือที่สาม ทำไมไม่มีใครเลยวะ
อีกแป๊บกูจะได้อันตีแล้ว
เหี้ยกูอยากได้ของไอ้เนี้ย โอ้ยเหี้ยสองคน
ยิงมันให้ตายดิ โอ้มาอยู่ไหนอะ
ห้าตัวเลยเหรอ ห้าฮอสไทล์ ตรงไหนตรงไหน
กูหาคนไม่เจอ ไม่มีข้างเราด้วยนี่หว่า กูเจอแล้วกูเจอแล้ว โคตรกากเฮียกลับไปเล่นมาใหม่สัตว์
เท่
โง่ชิบหาย
กูแม่งโคตรเก่งอ่ะยิงไป 90 damage อ่ะโอ้
โคตรกระจอก แม่งมันแอบอยู่ตรงนี้สองตัวไอ้เหี้ย
กูยิงไป90 damage กูทำได้ไงวะ
<laughs> อย่างกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมาเก็บอะไรโห
น่าจะกูนั่นแหละ ถ้ากูมีสโคปนะไอ้เหี้ย ไอ้ยาไอ้เหี้ยเอาว่ะ โอ้คิวลีเดอร์โอ้เมื่อกี้มึงฆ่าได้เหรอ
ไม่อะ
แล้วใครฆ่าวะ
มันมีอีกที่หนึ่งอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะไปเอาไหม
มาดิ ต้องการสแกน
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็น
โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดไอ้เหี้ยหมดแม็ก
กูจะเข้าไปแล้ว
กูเข้ามา
โคตรกากไอ้เหี้ยอย่างโง่
โอ้โห มึงดู damage กู
เล่นได้แค่นี้อย่าเล่นเลยสัตว์
ไม่อยากอวด damage อ่ะแต่กูจะบอกให้ฟังอ่ะนะ134
<laughs> กู300กูฆ่าไป5ตัวไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ มันเล่นกากไงวะไอ้เหี้ย
ไม่ได้การแต่เราเก่งเกิน
ใช่เหรอ
ใช้คำว่ากูก็ได้ถ้าไม่ใช่
ใช้คำว่ากูเลยเว้ย
เพราะว่า 34 damage
damage กูเท่าไหร่สัตว์มึงเห็นไหม damage 300เนี่ยไอ้เหี้ย
damage น้อยกว่าก็ต้องมีประโยชน์กว่า
ใช่เหรอวะใครบอกวะไอ้เหี้ย
กูเอง
อ๋อ
เหี้ยกูบีฮอปแม่งโคตรโหดเอ้ยไปเอา airdrop
airdrop อยู่นะ
ข้างหน้า
ขอได้ไหม
เอาเชอร์รี่มาแลก มีคนอยู่ปะวะ เหลือสี่เตียง
สแกนน้อง
ตรงนี้ยังไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันใช่แล้วไอ้เหี้ยอยาอยาอยา
วัด โอ้
เฮ้ยโอเค เอาไปเล่นกันนี่
ดักอยู่ตรงนี้ไหม
น่าสนใจ
หาที่ส่องสไนแบบ
มึงไปสแกนวงได้ไหมมีที่สแกน
โปรเพลเยอร์ ตรงไหนอะ
ไม่มี มันไม่มี
อยู่ไกลไหม แต่ตรงนี้น่าจะอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย fucking god squad มันยังไม่ตายเหรอนะ
เฮ้ย fucking god เอาวะ
เออ
เอา
กูอยากรู้มันอยู่ไหนกูอยากไปฆ่ามันนะ
วาชิ
กูว่ามัน smurf อยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันล้มตีละหนึ่งเอ้ยมันเหลือแบบ เดี่ยวๆแล้ววะเนี่ย
แต่มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะไม่อยู่ฝั่งโน้น เออ โอ้ย เออ อ้อ
เชี่ยหลบโดน
เฮ้ย
เก่งเกินเก่งเกินเนี่ย fucking god squad ไม่เอาไอ้เหี้ย
มันยังบวกกันไม่เสร็จอีกเหรอ เนี่ยตี้นั้นมันบวกนานจังวะ หรือว่ามันบวกกันสามตี้เลยวะ
นั่นแหละ
เอ้า fucking god ไม่
เฮ้ย
มันคนละคนเปล่าวะ
มันคนละคนไอ้เหี้ยมันมีสองคนนะ มันมี fucking god squad กับ fucking god squad อะ
แล้ว ชื่อเหมือนกันเลย
เฮ้ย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 
ไม่อยากไปบวกเอาไปตามหาเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
airdrop อีกแล้วไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันยังบวกกันนานมากเลยอะแปลว่าน่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงเวลาที่เราต้องบวก คนเหรอ
มี jump pad ตรงนี้อีกว่ะ
เฮ้ย fucking god อีกแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ก็สควอตยังไม่แตกไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตามหลอกหลอน
กูไปสอยหัวหลุดดีกว่า
โอ้โหเชี่ยรอนาน
ให้เราอยู่ในวงนะเนี่ย
มันน่าจะบวกกันฝั่งโน้นของ
กูเดาว่านะ
เดาได้ไหม เฮ้ยสามสี่แล้ว fucking god เอาว่ะ
ก็สควอตเอาไว้เหี้ย อะไรอ่ะ
Peacekeeper
พีคีเปอร์
อยากไปเอา fucking god แล้วว่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ยตรงลิฟต์
มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ไม่ ไม่เห็นเลยอ่ะเอ้ยเหี้ยมันบวกกันอยู่ปะน่ะ
ไหนอ่ะ
เอาขับรถไปหาแม่งเลยดิเหี้ยไม่ไหวแล้ว
มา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  มันอยู่นอกวงไอ้เหี้ยโอมเราฟาร์มเลยก็ได้ไอ้เหี้ย ยังไงมันก็ต้องมาเว้ยกูจะมึงเอาจริงเหรอ
โอ้ไปสอดส่องก่อน เฮ้ยเหี้ยตรงนี้สดๆร้อนๆเลย
มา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 
ไม่ก็รูดสลิงไปแล้วเอ้ยนั่นไงมันชุบเพื่อนอยู่
มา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  โอมเลยสู้มันได้มันเก่งอะ
โอ้งั้นน่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันไม่มีของ
มึงจำตอนที่เราคว้าแชมป์ตรงนี้ได้ไหม กูจะทำอีกรอบ
พร้อมยัง เออให้ออฟส่องสไนตรงนี้เลยเดี๋ยวมันก็ เข้าวง
เจอแล้ว
เฮ้ย
มันหลบอยู่หลังรถอ่ะ
มือที่สามมันบวกกันอยู่เหรอ
เออมันหลบอยู่หลังรถอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหลบอยู่หลังรถไอ้สัตว์กูเข้าไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยพี่
โอ้ยวงบีบเดี๋ยวเดี๋ยวชักไม่ดี
โอ้ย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 
แค่นี้ต้องชำระขึ้นรถ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูหลบกูฆ่าไปตัวหนึ่ง
เหี้ยสองปีแล้วไอ้สัตว์ เราขับรถไปหามาเลยแล้วกัน
มา มันเหลือใครวะ ก็สควอตตายห่าอะไรเงี้ย
เอ้า Where the fuck
Where the fuck
เอ้า รู้สึกว่าลิง The ลิงมันจะ อืม
<laughs> คว้าไปเยอะมี airdrop ตรงนี้เอ้า
What is this game
โคตรกาก
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
กูว่าอะไรสัตว์ กูเห็นมันทั้งตี้อยู่ในวงไอ้เหี้ย โคตรง่ายอย่างง่าย 11 คิวหล่มๆไอ้เหี้ย
อื้อฮือ
ไม่เก่งก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร <laughs> damage แต่ละคนพ่อมึงตาย